สวัสดีผู้ฟังที่รัก เรานำข้อความนี้มาด้วยความรัก และกำลังใจ ในช่วงเวลาที่โลกดูเหมือนจะจมอยู่กับการสร้างสรรค์อันเท็จ ของกลุ่มคนที่หลับไหลทางจิตวิญญาณ อย่าลืมว่าทุกคนคือผู้สร้างโลกของพวกเขา เพราะทุกคนคือการแสดงออกถึงความเป็นจริง แห่งการสร้างสรรค์ที่มีชีวิต และหายใจได้เพียงหนึ่งเดียว นั่นคือพระเจ้า จิตสำนึกแห่งพระเจ้า แหล่งกำเนิด หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะเรียกมัน จิตสำนึกส่วนรวมของโลก ได้สร้าง รักษา และค้ำจุน ระบบความเชื่อสามมิติ มาเป็นเวลานานมาก แต่เมื่อมีบุคคลจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ตื่นขึ้นสู่ความจริง จิตสำนึกก็ค่อยๆสว่างขึ้น ซึ่งทำให้โลกเข้าถึงแนวคิดเรื่องความจริง และความเป็นหนึ่งเดียวกันได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนพลังงานของโลกไปสู่ระดับใหม่ และสูงขึ้น นี่คือกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อนานมาแล้ว มีผู้เป็นปรมาจารย์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทาง เป็นความจริง และเป็นแสงสว่าง แต่จิตสำนึกที่ยังไม่สว่างของคนส่วนใหญ่ในตอนนั้น แม้กระทั่งตอนนี้ เชื่อว่าพระองค์กำลังพูดถึงพระองค์เอง โดยทรงเป็นทาง เป็นความจริง และเป็นแสงสว่าง I am คือพระนามของพระเจ้า เป็นชื่อเดียวที่พระเจ้ามี หรือสามารถมีได้ เนื่องจากเป็นตัวตนที่แท้จริงของทุกคน อาจารย์เยชัว และอาจารย์ทางจิตวิญญาณคนอื่นๆ พยายามอธิบายว่า I am ไม่ได้หมายถึงบุคคล ไม่ได้หมายถึงบุคคล แต่เป็นตัวตนที่แท้จริงของทุกคน ที่ปกครอง รักษา และค้ำจุน ความสมบูรณ์ของตัวมันเองอย่างไม่สิ้นสุด และในฐานะตัวมันเองและการแสดงออกอื่นๆของตัวมันทั้งหมด ส่วนใหญ่ยังไม่สามารถสัมผัส คุณสมบัติที่ควบคุมตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเองได้ เนื่องจากพวกเขาปิดกั้นคุณสมบัติเหล่านี้ โดยการสร้างโลกแห่งการแยกจากจิตสำนึกส่วนตัว ที่เต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องความเป็นคู่ การแยกจากกัน และพลังสองประการ อภิปรัชญาคือ การเปลี่ยนภาพที่ไม่ดี ให้กลายเป็นภาพที่ดี ผ่านพิธีกรรม การสวดมนต์ นั่งสมาธิ เครื่องมือ และอีกมากมาย ลัทธิความลึกลับ คือการตระหนักว่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ผู้ที่ดำรงชีวิตโดยมีความรู้สึกว่า ฉันเป็นผู้ลึกลับ คนส่วนใหญ่คิดว่าผู้ลึกลับ คือคนที่อาศัยอยู่ห่างไกล และอยู่คนเดียว ทำสมาธิตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน ภาพนี้เช่นเดียวกับแนวคิดอื่นๆอีกมากมาย แสดงถึงการตีความจิตวิญญาณแบบสามมิติ ที่จำกัดมาก ซึ่งอิงตามความเชื่อเรื่องของการแยกจากพระเจ้า ความจำเป็นในการแสวงหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การติดตามครูบาอาจารย์ การประกอบพิธีกรรม และอีกมากมาย อยู่ที่ไหน หากพระเจ้าสถิตอยู่ภายในตัวคุณอย่างสมบูรณ์แล้ว มันจะไม่สมเหตุสมผลกว่าหรือ ที่จะแสวงหาพระเจ้าในที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่ ในตัวคุณเอง ทุกคนเป็นผู้ลึกลับที่ใช้ชีวิตแบบลึกลับ เมื่อพวกเขาใช้ชีวิตจากจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ผู้ลึกลับไปทำงาน กวาดพื้น ทำอาหารเย็น ซักผ้า สอนหนังสือ พยาบาล ซ่อมคอมพิวเตอร์ และทิ้งขยะ ผู้ลึกลับเพียงแค่รู้ว่าตนเองเป็นใคร และใช้ชีวิตตามนั้น หลายคนตื่นตัว เพราะพวกเขารู้หลักการของความจริงในทางปัญญา แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะพูดคุย แต่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง ความจริงต้องได้รับการรู้จัก และปฏิบัติจนกระทั่งในที่สุดความจริง จะกลายเป็นสภาวะ จิตสำนึกของคุณผ่านพระคุณ ซึ่งจากนั้นจะไหลไปตามตัวตน และสิ่งที่คุณเป็น ในทุกช่วงเวลาของทุกวัน และในทุกสถานการณ์ ผู้ลึกลับอาศัยอยู่ในโลก โดยใช้ของขวัญและคุณสมบัติที่จำเป็น แต่ไม่ใช่ของโลก โลกเป็นที่รู้จักและยอมรับ ในปัจจุบันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากพลังงานความถี่สูง ที่ไหลมาโลกในปัจจุบัน เปิดทางให้บุคคลต่างๆ เปิดรับแนวคิด ที่อิงตามความจริงมากขึ้น พลังงานหนาแน่นที่แสดงออกมา ในรูปแบบของโลกวัตถุ จะต้องสลายไป เมื่อมีพลังงานแสงที่สูงกว่า เนื่องจากแสงนั้นมีอยู่จริง ในขณะที่พลังงานสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ซึ่งประกอบเป็นแนวคิดนั้นไม่ใช่แนวคิด ที่สร้างขึ้นจากความเชื่อ เกี่ยวกับความเป็นคู่ การแยกจากกัน และพลังสองขั้ว ไม่มีอะไรมาสนับสนุน รักษาหรือค้ำจุนแนวคิดเหล่านี้ นอกจากความเชื่อ ในแนวคิดเหล่านั้น จงเต็มใจ ที่จะปล่อยวางอดีต และการเขียนโปรแกรมที่เกี่ยวข้อง เพราะคุณมาถึงจุดที่ส่วนใหญ่ ไม่เป็นประโยชน์กับคุณอีกต่อไป ถามตัวเองว่า คุณเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในมุมมองที่คุณรู้ตอนนี้ มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ โลกโดยทั่วไป ยังคงส่งเสริมให้เกิดการแบ่งแยก ความกลัว และความรู้สึกว่า ตนเองแยกจากพระเจ้า ผู้คน และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ความสัมพันธ์ได้รับการส่งเสริม ในรูปแบบของแนวคิดที่ว่า ทุกคนเป็นครึ่งหนึ่งของคู่รัก สติปัญญาถูกจำกัดไว้สำหรับบางคน แต่ไม่ใช่สำหรับคนอื่น คนบางคนดีกว่า ฉลาดกว่า มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่น และความตาย และโรคภัยไข้เจ็บอยู่ไกลแค่เอื้อมสำหรับทุกคน เว้นแต่ว่าคุณจะกินสิ่งนี้ และไม่กินสิ่งนั้น ทำสิ่งนี้ แต่ไม่กินสิ่งนั้น ดูหรือแต่งตัวแบบนั้น มีเงินเท่านี้ จงมีสติตื่นตัว และตระหนักรู้ถึงคำแนะนำเท็จมากมาย ที่ไหลเข้ามาหาคุณ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อการยอมรับหรือปฏิเสธเนื้อหาของกลุ่มนั้น พร้อมให้ทุกคนเข้าถึงได้ แต่คุณเท่านั้นที่สามารถเลือกสิ่งที่จะยอมรับ และสอดคล้องกับสิ่งนั้น หากมีเพียงคนเดียวที่เชื่อในการแบ่งแยก การแยกและพลังสองขั้วที่เหลืออยู่ในโลกนี้ ทุกคนก็ยังเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะมีจิตสำนึกเพียงหนึ่งเดียว โลกที่คนส่วนใหญ่ได้สัมผัสและยอมรับจากการใช้ชีวิตมาหลายร้อยชีวิต ไม่ใช่โลกที่พระเจ้าสร้างขึ้น แต่เป็นโลกที่แสดงออกถึงจิตสำนึกของพระเจ้าที่เป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งถูกหลอกหลอนด้วยความเชื่อเรื่องความเป็นคู่ การแยกจากพลังอำนาจอื่นนอกเหนือพลังหนึ่งเดียว ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดพยายามแก้ไข และค้ำยันโลกแห่งมายา และยอมรับโลกที่แท้จริง ทุกคนสะสม และพกพาพลังงานเก่าจากอดีตมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แต่ละคนสามารถปรับตัวให้เข้ากับความถี่ที่สูงขึ้นของโลกใหม่ พลังงานเหล่านี้จะต้องถูกกำจัดออก และมักจะแสดงออกมาทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณ นี่คือสาเหตุที่หลายคน แม้แต่ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกำลังประสบปัญหาในชีวิตเวลานี้ คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลง เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เช่นเดียวกับหนอนผีเสื้อที่ต้องละลายหายไป ในรังไหมจนหมด ก่อนจะโผล่ออกมาเป็นผีเสื้ออีกครั้ง หลายคนพบว่าตัวเอง ต้องกลับไปอยู่จุดเดิม โดยที่ทุกอย่างที่คุ้นเคยจะเก่าไป และมีความว่างเปล่าภายใน ที่กระทบกระเทือนจิตใจ ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณอย่างไม่คาดคิด หากนี่คือ หรือเคยเป็นประสบการณ์ของคุณ จงรู้ว่าขั้นตอนนี้ ของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์นั้น จำเป็น แต่เป็นเพียงชั่วคราว อย่าต่อต้าน แต่ควรเรียนรู้บทเรียน จากประสบการณ์นี้ โดยอย่าลืมว่า ตัวตนที่สูงกว่า จะนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้เมื่อคุณพร้อมเท่านั้น ปล่อยให้กระบวนการดำเนินไป อย่ามุ่งเน้นไปที่ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะรักษา เปลี่ยนแปลง หรือแก้ไข สิ่งภายนอก ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ แต่ให้แสวงหาบทเรียน ที่บทเรียนเหล่านั้นนำมาให้ และเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างดำเนินไป ตามแผนของพระเจ้า ใช้ชีวิตแต่ละช่วงเวลา ด้วยความรู้สึกที่ถูกต้องที่สุดของคุณ โดยไม่โหยหาอดีต หรือคาดหวังอนาคต ที่จินตนาการไว้ จงจำไว้ว่า แม้คุณจะพบว่าตัวเอง อยู่ในประสบการณ์หรือสถานการณ์ใดก็ตาม คุณก็ไม่สามารถ แยกจากตัวตน ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ พระเจ้า จิตสำนึกแห่งพระเจ้า ที่เป็นรายบุคคล พวกเรากลุ่มอาร์คทูเรียน